นี่น่าจะใกล้จบละพี่ว่าน่าจะใกล้จบละ ชั่วโมงกว่า เกือบ2 ชั่วโมงกว่าทำไมพี่มันเล่นแล้วมันยาวกว่าคนอื่นวะเนี่ย
阿托莎，
ทำไมคนอื่นเขาเล่นชั่วโมงเดียว
你是在这里发呆吗？
อาโทชะมายืนทำอะไรตรงนี้
是你们呀，
พวกเธอนี่เอง
我还想去找你们道谢呢。
ฉันกำลังจะไปขอบคุณพวกเธออยู่พอดีเลย
我参加了搜索小队，
ฉันได้เข้าร่วมทีมค้นหานึกเรื่องของคุณแคริแบร์ออกพอดีนะ
在路上也想起来卡利贝尔。真是的，
ทั้งที่เป็นความสำคัญแท้ๆแต่ฉันกลับลืมไปซะได้
明明是这么重要的回忆，
เขาเองก็ไม่อยากให้เธอลืมหรอก ฉันเหมือนพอจะจำได้ลางๆว่าเขาเคยบอกฉันแบบนี้
我好像隐约有印象，人的一生
แต่ตอนไหนก็นะ ช่างเถอะชีวิตของคนเรา
是由回忆组成的。
คงประกอบขึ้นจากความทรงจำ
有关他的回忆，
ความทรงจำเกี่ยวกับเขาก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉัน
只要我能因为遇见过他而感到幸运就够了。
ขอแค่รู้สึกว่าตัวเองช่างโชคดีที่ได้พบเขาก็พอแล้วใครจะไปแคร์กันล่ะ
至于未来，谁在乎呢？
ใช่ไหม ร้องไห้แน่เลยว่ะ สงสารลูมีนน่ะลูมีนมันไม่น่าลืมอีเธอร์เลยอ่ะ
好啦，我承认我是在嘴硬。
ก็ได้ฉันยอมรับว่าฉันปากแข็ง
我其实
ความจริง
是被甩了吧？
ฉันถูกทิ้งแล้วสินะ
不然卡利贝尔先生
ไม่งั้นทำไมคุณแคริแบร์
怎么会不来和我当面道别，
ไม่มาบอกลาต่อหน้าฉันล่ะ
而是直接离开了呢？
เขามีเหตุผลของเขาแหละ ไม่ต้องมาปลอบฉันหรอกฉันไม่เป็นไร
不用安慰我，我就像卡利贝尔先生常说的，
เหมือนกับที่คุณแคริแบร์พูดบ่อยๆว่า
正是因为会有这样那样的事情发生，
อาจจะเพราะมือเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้น ชีวิตก็เลยยังมีคุณค่ายังไงล่ะ
人生才显得嗯。
ถ้าเขายังมีหัวใจแล้วก็
如果他有良心的话，
หวังว่าเขาจะกลับมาเจอฉันสักวัน
希望他能有机会回来看看我。最近真是辛苦你们了，
ช่วงนี้ต้องลำบากเธอมากจริงๆ
我要去给杰爷婆婆帮忙了，
ฉันจะกลับไปช่วยคุณยายแล้วล่ะไว้เจอกัน
再见，二位。
นะทั้งสองคน
这样应该就可以了吧？
แบบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง
大家的生活也会回到正轨。
ชีวิตประจำวันพวกเขาก็กลับสู่ปกติแล้ว
哎，对了，你前面说和卡利贝尔聊完发生了什么来着？
หลังจากคุยกับแคลิแบร์แล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอถามซ้ำอีกแล้ว มันนึกไม่ออกมันโง่ไอ้นักเดินทางอ่ะ เฮ้ยในกระเป๋ามีอะไรอยู่ด้วยล่ะเอ้ามันมีของ
啊，画片，哪里来的？让我看。
รูปภาพ เฮ้ยขอบคุณมากแคลิแบร์โอ้ไอแคลิแบร์นี่คือพลังเครื่องสุดท้ายของแคลิแบร์ มันสร้างรูปภาพไว้ในกระเป๋าเรา โอ้โคตรขอบคุณเลยแคลิแบร์โคตรขอบคุณเลยแม่งโอปป้าแม่งหล่อและใจดีแม่งดีจริงๆแคลิแบร์แม่งดีจริงๆ มันเป็นคนดีที่ดีมากๆอ่ะอย่างนี้ ถ้ามันสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่นะ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นจักรวาลที่ดีเพราะว่าไอคนนี้แม่งมันดีจริงๆทุกคน แล้วไม่รู้ว่าเนี่ยภาษาเนี่ยมันอ่านว่าอะไรด้วยเดี๋ยวต้องไปแกะ เดี๋ยวต้องไปอ่านจากเวอร์ชั่นที่เขาไปแกะมาแล้ว